สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับผม ต้องเฝ้าระวัง โรคที่มากับ หน้าฝนด้วยนะครับ อันนี้โรคไข้ขาแข็งครับ หลังระบาดหนักเลยครับ คอกผมเป็นหนึ่งตัวครับตัวนี้ครับ อาการของโรคไข้ขาแข็งนะครับผม วัวจะซึมครับ มีน้ำมูกไหลน้ำลายไหล ไม่กินหญ้านะครับผม ไม่กินหญ้า จะซึมวัวจะซึมนะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ ถ้า คอกใครเป็นต้องรีบ เรียกหมอโดยด่วนครับฉีดเลยครับฉีด โดยด่วนครับผม อาการก็จะซึมๆอย่างนี้แหละครับ น้ำลายไหล ถ้าเป็นหนักก็จะเจ็บขาลงที่ขาเดินเปลๆนะครับเดินไม่ไหว ต้องเฝ้าระวังกันทุกคนนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดช่วงนี้หน้าฝนครับฝนตกหนักพายุเข้า โรค ก็เริ่มระบาดนะครับ นี่ครับผม การก็ประมาณนี้ครับซึมๆอันนี้ฉีดยาแล้วนะครับเพิ่งฉีดเมื่อกี้นี่ จะกระตุกกระตุกนี่หรือมีการไอด้วยครับ เนี่ย การจะซึมอย่างนี้นะครับ ดูแลดีๆนะครับผม วัวของท่านครับ นี่ครับ ต้องรีบหาหมอเรียกหมอโดยด่วนนะครับผม สังเกตอาการเริ่มแรก คือวัวจะซึม วัวไม่กินหญ้านะครับผม การเริ่มเริ่มเริ่มต้นวัวจะไม่กินหญ้าซึมซึม แล้วก็ มีน้ำมูกน้ำลายไหลทางปากครับ เป็นหนักๆมันจะเดินกระเพกกระเพกนะครับ เจ็บขานะครับผม ต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับช่วงนี้ พี่น้องชาววัวครับ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมที่ที่ดูที่เลี้ยงวัวนะครับผม ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะช่วงนี้นะฝนนะฝนครับ นี่ครับ เริ่มเจ็บขาแล้วนิดๆนะ นี่ครับขาจะลากอย่างนี้เลยนั่นนะครับ นี่ครับผม นี่คือโรค ไข้ขาแข็งนะครับผมเป็นหนักแล้ว นี่เข้าวันที่สองนะครับผม ฉีดยาเมื่อคืนได้ฉีดยาเมื่อเช้านะ นี่ครับ